สวัสดีครับ สองแสบวาไรตี้มาแล้วครับพี่น้องครับผมนะครับมื้อนี้ครับ
เนี่ยรถตู้ รถตู้อยู่ขวามือ
อีหลาอุ๋งอิ๋งหมานอีกแล้วครับหมานอีกแล้วครับหมานอีกแล้วครับ
นี่ไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่ คนละคันกัน
หมานอีหยังครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งครับว่าหมานอีหยังครับพี่น้องครับ
คันนี้ก่อน นี่คันนี้ก่อน
สวัสดี FC นะครับแฟนคลับสาวน้อยเพชรแพง
คนละคันกัน ชีวิต
FC แฟนคลับอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับ
เอาคันนี้ก่อน
FC แฟนคลับบอโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม นะครับ อีหลาอุ๋งอิ๋งหมานอีกแล้วครับ
โอ๊ยเรื่องมากมากเลย
นะครับ นอนคืน
เรื่องไม่เอานี่ไม่เอา
นอนรับบ่ครับนอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนครับพี่น้องนะครับ คือหยังครับมื้อนี้ครับ นะครับมื้อนี้สาวน้อยแพงเล่นอยู่นะครับ ตรงข้ามพี่น้องตรงข้ามโรงกันนะครับโรงกันนะพี่น้อง SPRC เนาะ มาบตาพุดครับนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยองครับพี่น้องระยองฮีครับมื้อนี้ครับพี่น้องชาวระยองครับ
ทำเองนี่เนี่ย
มากันหลายๆครับ
ข้างๆนะเอาทำเองเลย
นะครับ
เอาคันนี้ไปดิ
วันศุกร์สนุกแน่นอนครับพี่น้องมื้อนี้ครับอาญะผมว่านะครับ อาญะครับ ครับนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนมีผู้ใดครับ มีผู้เดียวครับตอนนี้ครับ นั่นก็คืออีหลาอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง พ่อกันใช้ครับ นั่นก็คือไปครับ แม่ฮักที่ห้าคนคุณชื่อนะครับนั่นก็คือพี่นโมเนาะพี่น้องเนาะ นะครับพี่นโมนะครับพี่นโมนะครับ
รอก่อน
มอบมาได้นำใจนะครับผ่านช่องพ่อกันใช้นะครับผ่านพ่อกันใช้มาจำนวน 20,000 คะแนนครับพี่น้องเย้นะครับพี่น้องครับ 20,000 คะแนนครับ
รอก่อน
พ่อกันใช้เราก็ได้ทำคอนเทนต์นะครับมอบไปเรียบร้อยนะครับเนาะ
มันกำลัง ปรับแต่ง ให้เราอยู่
นะครับ 20,000 บาท 20,000 คะแนนครับพี่น้องจากพี่นโมนะครับ สุดยอดครับขอบคุณพี่นโมเด้อขอบคุณพี่นโมให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีความหักความแพงความหอมต่ออีหล่าด้วยดีเสมอมานะครับเนาะ
ไม่ได้อะพอด
พี่นเฮาก็สิเห็นพี่นโมนะครับทางช่องพอกันใช้บ่อยๆนะครับเวลาไลฟ์สดนะครับเนาะ นะครับหรือแม่ฮักท่านอื่นหรือ
เนี่ยคันนี้เหรอ
พ่อฮักท่านอื่นในหลายหลายท่านแหละครับที่
นี่ไหม
ชมในไลฟ์สดพอกันใช้บ่อยๆนะครับเนาะพี่น้องเนาะ
เน็ตมันมีไม่มีเหรอ
สุดยอดครับ
ไม่เน็ตเป็นไรนะมันลงไม่ได้เลย
เนี่ยครับเขาเรียกว่าแข่งบุญแข่งพาย นะครับแข่งเรือแข่งพายแข่งได้นะครับ บ่ได้กับแข่งได้ครับขันแข่งบุญวาสนามันก็ แข่งยากนะพี่น้องเนาะนะครับนี่ครับมีผู้เดียวแหละครับนั่นแหละคืออีหลาอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับ
นี่เหรอ
นะครับ มอบสดๆครับ20,000 คะแนนนะครับเซอร์ไพรส์นะครับจากพี่นโมนะครับ
กินน้ำก่อนถึงจะทำให้อ่ะกินน้ำก่อน
อยู่หน้าถนนเนาะนะครับ
กินน้ำเลยเดี๋ยวพี่ตีดูให้
พออาชิตะแล้วก็เพิ่นก็มาเปิดท้ายเนาะรถกระบะเพิ่นนะครับเนาะนะครับนั่นก็คือเปิดท้ายนะครับ
ดีๆงั้นดิ กินน้ำก่อนเดี๋ยวพี่เตรียมให้พี่ตีทำให้ไปกินน้ำก่อน
ขายเสื้อเนาะรัตนาบอลแบนนะครับของอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับ เสื้อสวยๆครับ
ไปกินน้ำก่อนไปกินน้ำ
ตอนเข้างานครับ แถมได้ลายเส้นพร้อมครับพี่น้อง
อันนี้นะ อันนี้นะ
นะครับรัตนาพรแบรนด์เสื้อสวยๆนะครับโอ้สีชมพูสวยครับพี่น้องหวานแหววนะครับ
คือ กิน
พร้อมได้ลายเส้นสดๆครับจากอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับ
ลงไปก่อนเอาขยะปัดลงไป
ก่อนเข้าหน้างานนะครับพี่น้องครับ ก่อนจะไปเช็คเช้าครับอีหลากะ มา ขายเสื้อของรัตนาพรแบรนด์พี่น้องเอ้ยขายดีขายดีครับพี่น้องครับ
มีแน่นะ
นะครับ
เน้นอยู่ไหน
มื้อนี้รับประกันครับว่าอะยะแน่นอนครับ อยู่ตรงข้ามโรงกลั่น SPRC มาบตาพุด จังหวัดระยองครับพี่น้องนะครับ ไปกันหลายๆครับ ไปให้อะยะครับ
หน่อยแน่เลย
นะครับ
อันนี้นะ
ตรงนี้นะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ อีกวงหนึ่งครับ นั่นคือสาวน้อยสองมาสองรอบแล้วครับ รอบแรกนะครับ ฝนตกนะครับ บ่ได้ทำการแสดง รอบที่สอง สาวน้อยลำเพลินโชว์มาแสดงก็ โอ้ย คนหลายครับพี่น้อง สังกะสีแตกแล้วครับ
นี่แน่นะ
น้องมิวรัชดาพรก็ได้โพสต์ตอนนั้นแล้วว่า นี่ครับ ตรงข้ามโรงกลั่นนี่แหละ
เจ้าไหน
สนามเนี่ยครับ ก็สังกะสีแตกครับ สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะ มามื้อนี้มาพิสูจน์อีกครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้มาครับ
นี่นะ
นะ นำโดยพ่อโจอุ๋งอิ๋งครับ พร้อมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกว่า 200 ชีวิตมาครับมื้อนี้
ไป
อาญะ
ไหนอะ
วันศุกร์สนุกแน่นอน วันศุกร์สนุกแน่นอนครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ บ่น่าพลาดครับ นะครับ นะครับ คลิปนี้ก็บอกพี่บอกน้องนะครับ นี่นะครับ ความปังความหมานนะครับ ของเราเองครับ เมื่อมาถึงหน้างาน เมื่อมาถึงสถานที่ทำการแสดงนะครับ ตั้งแต่ลงรถนะครับ นะครับ ลงรถก็มาฮอดสถานที่ขายเสื้อเนาะ ก็มีเรายูทูบเบอร์นะครับ มาถ่ายทำหรือถ่ายคลิปมากหน้าหลายตาครับ พ่อนนท์แม่บี
หน้าจอ
โอ้ ช่องในเครือลำเพลินออฟฟิเชียล โอ้ หลายช่องครับพี่น้อง นั่นแหละครับ
ถูมือก่อน มือนั่น
นะครับ
ถูมือก่อน
นี่ครับ นอนหลับก็ได้เงินหมื่น นอนตื่นขึ้นมาก็ได้เงินแสนนะครับ มีเพียงอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ผู้เดียวนะ พี่น้องครับ ขอแสดงความยินดีนำนะครับนะ ขอบคุณไปทางพี่นโมนะครับเนาะ แม่ฮักนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ยิ่งๆขึ้นไปนะครับเนาะ นะครับ นะครับ ฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปแบบนี้โดนๆนะครับพี่น้องครับ สุดยอดครับนะครับ
ได้ปะ
สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ช่องสองแสบวาไรตี้เลยเด้อครับนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มีข่าวหยังมาอัปเดตครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ